ครับก็สวัสดีครับวันนี้เราไป ส่งของกันนะฮะ เครื่องเย็นนิดนึง แว้นไปไปรษณีย์ครับวันนี้เหมือนเดิมนะฮะตอนนี้มาโผล่ที่ปั๊มน้ำมันนะฮะ เติมน้ำมันเพิ่งเสร็จ ตอนแรกก็จะไม่เติมแล้วครับ กลัวนะฮะ กลัวหมดกลางทางนะครับ ถ้าหมดกลางทางปุ๊บนี่แย่ แย่เลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้น่าจะ ไปที่อำเภอด้วยนะ ไปกดตังค์ด้วย แต่ว่าก็ ไปเปิดกล้องที่นู่นแหละ ที่หน้าตู้ ATM นู่นแหละ แต่ตอนนี้ก็วิ่งไปถึงไปรษณีย์ก่อนนะ รถซื้อแกง ที่ผมเปิดนิดเดียวนะเนี่ยคันเร่งเนี่ยเฮ้ย เอาอีกแล้ว พยายามที่จะนั่งหลังตรงๆนะครับถ้านั่งหลังตรงคุณผู้ชมจะเห็นทัศวิน คุณจะ <laughs> เอาลิ้นพันอีก คุณผู้ชมจะเห็นด้านหน้าด้วยนะฮะ ถ้านั่งหลังค่อมเนี่ยมองไม่เห็น ถ้านั่งค่อมมันจะเห็นแค่ตรงนี้คอนโซลไอ้รถนะ หน้าปัดรถ แต่ถ้านั่งหลังตรงนี่คุณผู้ชมจะเห็นหมดแล้วนะ ไม่รู้ว่าไมค์จะเข้าหรือเปล่านะครับทำไมไม่เข้าก็ขออภัยด้วย จักรยานด้านหน้าคันนึง เย็นชื่นใจ เฮ้ยด้านหน้าฝนตกนี่หว่า หวังว่า คงจะไม่ตกมา ถึงที่ผมจะไปถึงนะ ถ้าตกมาถึงนี่ก็แย่เหมือนกันนะครับ เสื้อกันฝนนะมีนะครับ แต่ว่าเราจะถ่ายวิดีโอไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันอยู่กล้องมันอยู่บนอกผม ถ้าเป็นติดหมวกอะถ่ายได้นะครับลุยฝนน่ะ ถ่ายได้สบายๆเลยแหละ วันนี้รถไม่ค่อยมีเลยว่ะ โล่งจังเลย แต่ไม่อยากเปิดคันเร่งสักเท่าไหร่ เอ๊ะทำไมล้อมันสายๆวะ สายทุกคลิปแหละ <laughs> ไม่ได้ตรวจเช็คสภาพก่อนนะเนี่ย เอามาวิ่งเลย โอ้โห มืดฝน อุ้ยตายแล้ว ทันไหมวะ ต้องรีบแล้วครับ ต้องทำเวลาแล้ว ถนนมันโล่งผิดปกติวันนี้ ผมมาผิดเวลาเปล่าวะ <laughs> ทำไมโล่งจังเลยวะ วันนี้ยังไม่ได้เปิดคันเร่งเกินเลยนะ เปิดไม่สุดด้วย เปิดนิดเดียว ถึงไปรษณีย์แล้ว โอ้โห ไปรษณีย์ก็โล่ง อย่างนี้ก็ดีครับ ไวหน่อย โอเคนะ เดี๋ยวผมส่งของสักครู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันนะ มีรถเปล่าวะ ไม่มีนะ โอเคนะครับ ก็ กดตังค์เสร็จแล้วนะครับ กลับบ้านกันนะ ฝนโปรยปลายนิดนึงนะเนี่ย แถวนี้รถเยอะนะ ไม่อยากขี่ไวนะครับ วันนี้เนี่ยมากดตังค์ให้แม่ด้วยนะ ขี่ช้าๆแล้วกัน ขอฟังเสียงท่อหน่อย <laughs> ท่อไม่ลั่นมันไม่มันนะครับ ขี่พอประมาณแล้วกันวันนี้ ขี่ไวไปก็เท่านั้นแหละ เครื่องดัง ดังอะไรไม่รู้ <laughs> ให้ท่อคำรามสักนิดนึง ถนนโล่งจังเลยวันนี้ ไม่มีรถเลย โล่งๆเลย ขี่แบบสบายๆเลยยัง โปน ขอฟังเสียงแบบโปนหน่อย น่าสะใจว่ะ ไม่มีรถครับเบนเล่นนี่ ไม่รู้สึกว่าล้อมันแกว่งๆยังไงไม่รู้อ่ะ ผมต้องเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนลูกปืน ทำเยอะเลยแหละ ไม่กล้าเล่นสักเท่าไหร่นะล้อมันแกว่งแล้วรู้สึกมันไม่มั่นใจ อันนี้เป็นกองหมกนะครับ ไม่ใช่กองเดิมนะ กองหมก ท่อขาดนะครับไม่ใช่ท่อแต่งนะท่อขาด เดี๋ยวถ่ายท่อให้ดู ท่อขาด มันไม่ใช่มันขาดหรอกมันโดนสนิมสนิมกินมัน ก็เลยเสียงก็เลยดังนิดนึง แต่มันดังไม่เพราะ เสียงมันยังไงไม่รู้แปลกๆ เฮ้ย เฮ้ย รถข่อยมีอาการแปลกๆเด้ สมาธิสติต้องจดจ่อข้างหน้าตลอดนะ สายซิ่งทั้งหลาย อย่าละสายตาเป็นอันขาด สุดยอด ชอบจังเลย ล้อหน้ามันแปลกๆยังไงไม่รู้วะ จะต้องไปที่บ้านต้องจอด ดูแล้วสักหน่อยละ มันผิดปกติแล้ว มันแกว่งแกว่งไงครับแกว่งแกว่งเยอะเลยอะไม่แกว่งธรรมดาแกว่งเยอะเลย มัน เสียงอะไรวะเหมือนลูกปืนเลยวะ อีดอีดเหรอ เสียงอีดอีดอีด เฮ้ย วิ่ง จะวิ่งผ่านทำไมเนาะไก่เนาะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันทั้งที่ เอ้ยจ้าโอ้โหจอดริมผนังเกิน ชิด <laughs> โคตรชิดเลยดูดิ ไม่ถึงศอกเลยซ้ำโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไปส่งบิลให้ลูกค้าก่อนนี่ บิลนะ โอเคนะครับไปแล้วครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนด้วยนะครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ